การข้ามถนน
แต่ ตัวยาอธิบาย
การใช้รถบนท้องถนน ว่าเด็กๆจะทำเป็นไหม ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องรู้จักสัญญาณไฟจราจรก่อน สัญญาณไฟจราจรมีกี่สีคะ สามสีเยี่ยมมาก ประกอบไปด้วยสี แดง สี สี ถ้าสีแดง ภาษาอังกฤษว่า red yeah very good สีเหลือง yellow yeah very good very good ทีนี้ ถ้าเป็นคนจะข้ามถนน ให้เด็กๆสังเกตสัญญาณไฟสีแดงนะคะ สีแดงนี้รถจะหยุดแต่เราจะข้ามได้ แต่ถ้าเราเป็นคนขับรถ เหมือนน้อง น้อง น้องวันพุธ ที่สาธิตการขับรถใช้รถนะคะ ใช้ยานพาหนะ ไฟสีเขียวขึ้น น้องวันพุธก็จะขับรถผ่าน แต่ถ้าเป็นไฟสีแดงขึ้น น้องวันพุธก็จะหยุด หยุดทำไม หยุดเพื่อให้คนได้ข้ามถนน ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นไฟสีเขียวคนข้ามถนนได้ไหมคะ ไม่ได้ น่ารักมาก เพราะรถจะชนใช่ไหมคะ อ่า แต่ถ้าเป็นไฟสีแดงเด็กๆเป็นยังไงคะ ข้ามได้เยี่ยมมาก เอาละ เด็กๆมีความรู้ตรงนี้แล้ว อ่า ทีนี้จะให้เด็กๆลองปฏิบัติที่ว่า รู้แล้วจะข้ามเป็นไหม เด็กๆอยากลองข้ามถนนไหมคะ อยากค่ะ อ้าว เด็กๆยืนขึ้นค่ะ เด็กๆยืนขึ้นค่ะ พี่วันพุธ พี่วันพุธ ถ้าเป็นสัญญาณไฟเขียวพี่พี่วันพุธมาได้นะคะ พวกเราถ้าเป็นสัญญาณไฟแดงพวกเราข้ามได้ใช่ไหมคะ ได้ค่ะ อันนี้แดงหรือเขียวนี่ ได้ล่ะ แดงใช่ไหม อ้าวแดงแล้ว เดี๋ยวเด้อแดงแล้ว อ้าวถ้าแดง ถ้าแดง เด็กๆข้ามถนนเลยค่ะ ถ้าแดงเดินค่ะไม่ผลักกันค่ะเดินค่ะเดินค่ะอ่ะเด็กๆขาไฟแดงแล้ว อีกรอบได้ค่ะ อีกรอบได้ค่ะ อ่าพี่วันพุธรอนะคะ อ่าเชิญค่ะเชิญค่ะ
แถวเหมือนเดิมนะคะทำไมไม่เดินตามถนนทำไมต้องไป
ค่ะ พี่วันพุธมาแล้ว เอาเอาระวังระวังระวังไม่มาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นท้องถนนค่ะ อ่าโอเคค่ะ